เมื่อ AI กำลังจะเข้ามาแย่งงานมนุษย์ เด็กจบใหม่ออกมาตกงานนะคะ ไม่รู้จะไปทำอะไร ทางการจีนเขามีวิธีการรับมือ แล้วก็เตรียมพร้อมกับปัญหานี้ยังไง ใส่มีเรื่องเล่าเอาเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ หนึ่งในปัญหาที่กำลังเป็นวิกฤตการณ์ทั่วโลกเลยนะคะ ก็คือภาวะการว่างงานเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเด็กจบใหม่จบออกมาแล้วไม่มีงานทำนะคะ ตอนนี้เยอะมากๆเลย หนึ่งในนั้นก็เป็นเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยลง แต่ว่าอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยก็คือเรื่องของ AI ค่ะ ที่เข้ามามีบทบาทในสังคมการทำงานมากขึ้นนะคะ หลายๆ อาชีพถูกทดแทนด้วย AI ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้มนุษย์อีกต่อไปแล้ว จนถึงมีการคาดการณ์อาชีพที่สุ่มเสี่ยงจะหายไปในอนาคตเลยก็มี อย่างเช่น นายหน้าตัวแทนขายประกัน หรือว่าพนักงานที่อยู่ตรงล็อบบี้ รีเซพชัน ประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถูกมองว่าในอนาคตจะสามารถนำ AI เข้ามาแทนได้ทั้งหมด 100% จีนเขาก็ประสบปัญหานี้ไม่แตกต่างจากประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะ ล่าสุดค่ะมีตัวเลขออกมา ทางจีนเนี่ยเขาคาดการณ์นะคะว่าจะมีบัณฑิตจบใหม่ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์ถึง 12.22 ล้านคนในปีนี้ในปี 2568 ในขณะที่อัตราการว่างงานนะคะ ในกลุ่มคนอายุ 16-24 ปี อยู่ที่ 15.7% ในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ซึ่งถือว่าสูงกว่าเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้นะ ซึ่งทางรัฐบาลจีนเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ทางกระทรวงศึกษาธิการของจีนเนี่ยเขาออกมามอบนโยบายเลยค่ะ บอกว่าสถาบันการศึกษาต่างๆในจีน โดยเฉพาะในระดับมหาวิทยาลัยจำเป็นที่จะต้องเพิ่มหลักสูตรให้กับนักศึกษาของตัวเอง เป้าประสงค์ก็คือเพื่อจะให้นักศึกษาเนี่ยมีงานทำมากขึ้น จบออกไปแล้วต้องมีงานทำนะคะ เขามีการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมอาชีวศึกษา มีการร่วมมือกับองค์กรทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนต่างๆเนี่ยมาเปิดสอนหลักสูตรย่อยๆกว่า 1,000 สาขา แล้วก็ยังมีการเปิดหลักสูตรฝึกอบรมอาชีวศึกษาอีกจำนวน 1,000 หลักสูตรด้วย นอกจากนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการเขายังให้สถาบันต่างๆเนี่ยนะคะ หาโครงการทางด้านการจ้างงาน รวมถึงการศึกษาในสาขา AI แล้วก็ฝึกอบรมเฉพาะทางที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน AI โดยเฉพาะด้วย เมื่อต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถห้ามให้ AI เนี่ยเข้ามามีบทบาทกับโลกมนุษย์ได้ ทำอย่างไรล่ะ มนุษย์ก็ต้องอยู่เหนือ AI ให้ได้นะคะ ด้วยการพยายามกลายเป็นคนที่คิดแล้วก็พัฒนา AI ขึ้นมา นี่ทางรัฐบาลจีนเขากำลังเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วนะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะ ที่สามารถนำมาย้อนดูในประเทศไทยของเราบ้าง ว่าเราเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมรับมือมากน้อยแค่ไหนกับสังคม AI ที่กำลังจะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตค่ะ คลิปต่อไปจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีก ฝากติดตามทรายมีเรื่องเล่าจากสืบจากข่าวค่ะ